สวัสดีครับ Good morning นะครับคุณผู้ชมทักทายจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เดี๋ยววันนี้เรามี plan ที่จะเดินทางออกนอกกรุงเทพมหานครกันมากนะ หลังจากที่แบบเรารอคอยวันนี้มานมนานแสนนานนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะเดินทางโดยเครื่องบินนะ แต่ตอนนี้ต้องรีบตื่นมาแต่เช้าเพื่อมาทำการตรวจโควิดก่อนนะ ก็จะมีบริการตรวจโควิดก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะครับ ที่สนามบินตรวจโควิดนะครับ ก็จะอยู่ชั้นใต้ดินบริเวณ Airport Rail Link นะครับตอนนี้เดินมาจากฝั่งอาคารจอดรถมาเข้าฝั่งโรงแรมโนโวเทลนะครับ ก็จะใกล้กว่านะฝั่งโนโวเทลนะคุณผู้ชม เดินลงมาชั้นใต้ดินนะครับผม ก็จะมีป้าย to Airport Terminal to Airport Link นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมีป้ายว่าตรวจนี่นะนี่เขาจะมีป้าย ATK ตรงนี้เสร็จแล้วนะเราก็จะรอผลอีกประมาณ 15 นาทีนะครับคือเสียงสั่นไปแล้วรีบมากเลยเหนื่อยก็เหนื่อยนะเขาจะเขียนไว้นะครับรอผลและใบรับรองจะมีตรงนี้นะชอบไวมากก็ได้รอบหนึ่งแต่ก็แบบเป็น ATK นะครับ ก็สามารถใช้เดินทางได้แล้ว แล้วก็คือไม่มีคิว แล้วก็ไม่มีคนรอนะครับ เราก็ได้ผลออกมาแล้วนะเอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ที่อาคารผู้โดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการเดินทางในวันนี้นะต้นก็จะเดินทางด้วยตั๋วสวัสดิการพนักงานนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับชาวสนามบิน ชาวสายการบินที่จะเป็น สวัสดิการที่ เราทำงานให้สายการบิน แล้วก็ทางสายการบินเขาก็ต้องจะให้ benefit ให้กับพนักงานของเขาอะนะครับผม ซึ่งตั๋ว สวัสดิการพนักงานในวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือเดี๋ยวเราจะเดินทางกับสายการบิน Bangkokairways นะครับ ถึงแม้ว่าตัวเติ้ลเองเนี่ยจะไม่ได้ทำงานให้กับสายการบิน Bangkokairways แต่ สายการบินของเติ้ลก็ได้ทำ agreement นะครับกับสายการบินต่างๆนะครับ ไม่ใช่แค่สายการบิน Bangkokairways นะ เพื่อที่จะให้พนักงานของสายการบินของเติ้ลเนี่ยได้ใช้สวัสดิการในสายการบินอื่น ๆด้วยนะครับผมสำหรับการเดินทางในตั๋วสวัสดิการแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ราคาถูกนะ ก็จะถูกกว่าราคาที่ผู้โดยสารซื้อเนี่ย ก็พอสมควรนะครับ อาจจะประมาณ 90%เลยก็ว่าได้ แต่ทีเนี้ยด้วยความถูกเนี้ยมันก็จะแลกมาด้วยความที่ ไม่แน่นอนอะไรเลยนะ ตอนนี้ก็คือ เราก็ยังนั่งรออยู่นะครับ ผมก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องรับ บัตรรับ boarding pass ของตั๋วพนักงานนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือข้อที่ไม่แน่นอนคือข้อที่ 1 ก็คือเราอาจจะได้ไปหรือไม่ได้ไปก็ขึ้นอยู่กับว่าในวันนั้น flight มีที่นั่งว่างเหลือพอให้สำหรับบัตรโดยสารของพนักงานหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ในส่วนของสวัสดิการอื่นๆ เช่นน้ำหนักกระเป๋าวันนี้เรามีกระเป๋า1ใบนะครับผม หรือถ้าในช่วงปกติอาหารเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเหมือนผู้โดยสารทั่วๆไปนะครับผม แต่ทีเนี้ยก็จะมีกฎข้อบังคับอีกบางอย่างนะเหมือนกัน อันนี้พอที่เติ้ลจะนึกออกนะครับในวันนี้ก็คือการแต่งตัวนะครับ การแต่งตัวเวลาขึ้นเครื่องบินเหมือนเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยเราอาจจะแต่งตัวได้ ตามสบายเราสะดวกแบบไหนเราก็แต่งตัวแบบนั้นใช่ไหมแต่การที่จะใช้ตั๋วสวัสดิการแบบเราเนี่ย เราก็จะต้องแต่งใส่กางเกงขายาวใส่รองเท้ารัดส้นแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดเป็นคุณเป็นสุภาพสตรีก็ไม่ควรจะแต่งตัวโป๊หรือใส่กระโปรงสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับทางที่ดีก็คือควรใส่กางเกงขายาวนะครับ ผู้ชายก็เหมือนกันใส่กางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นนะครับผมแล้วก็เสื้อก็คือเป็นเสื้อที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นแต่งตัวชุด private แต่ก็ไม่ได้แบบ รัดกุมจนเกินไปนะ แต่งตัวให้เหมาะสมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะเดี๋ยวเราจะไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินของสายการบิน Bangkokairways เราจะได้ boarding pass หรือยังตามไปดูเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับสายการบิน Bangkokairways นะ ซึ่งจะเดินทางไปสมุยนั่นเอง ผู้โดยสารพรีเมียร์ต่างๆ drop out ต่างๆ ก็จะอยู่ในโซนนี้นะครับ ส่วนของเรานะ <laughs> เราก็จะต้องเดินมาเคาน์เตอร์สุดท้ายแบบนี้ ตามฐานะ ก็จะเขียนว่าเป็นตั๋ว standby นะครับ ตามไปดูกัน กดน้องกระเป๋าหนึ่งใบนะครับวันนี้ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้บัตรโดยสารมาแล้วนะครับ เราได้ boarding pass มาแล้วนะสำหรับวันนี้ไฟก็น่าจะว่างนะครับผมแล้วก็ที่นั่งก็ยังพอได้เลือกอยู่นะครับพี่พนักงานก็ใจดีมากๆเลยนะครับที่ออก boarding pass ให้เรานะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราวันนี้ยังพอมีเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าการเดินทางไปสมุยเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเมื่อเช้านี้นะครับพี่ต้นมาที่สนามบินก็คือลงไปตรวจ ATK นะครับก็คือการตรวจผลโควิด ผลก็ออกภายใน 15 นาทีนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 450 บาทนะครับผม 15 นาทีเร็วมากๆ แล้วก็ได้ผลเป็น paper ขึ้นมานะครับผม ก็ผลก็เป็น negative นะครับผมเดินทางได้นะ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือจะต้องมีวัคซีน certificate นะครับผมก็คือจะเป็นซีโนแวคแอสตราสูตรไขว้ต่างๆ ก็คือขอให้ครบโดสนะครับ แล้วก็จะต้องมีใบ cert ที่เปิดจากในแอปหมอพร้อมนะครับไว้ให้พี่พนักงานเขาตรวจนะครับผม แล้วก็ทำ QR code ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็คือ QR code ของเกาะสมุยนั่นเองนะครับ 3 อย่างก็สามารถเดินทางได้แล้วครับสำหรับการไปสมุยในวันนี้
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในส่วนของผู้โดยสารขาออกภายในประเทศนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Lounge ของ Miracle Lounge มาเปิดอยู่ ในระหว่างทางนะครับ ก็จะยังมี Drug Store มี Lawson ไว้ให้ซื้อขนมซื้อเครื่องดื่มติดไม้ติดมือรองท้องกันได้นะครับผม
สวัสดีครับ 22ด้านหลังนะครับ 22 สวัสดีครับ เราอยู่บนเครื่องแล้วนะครับผมตั๋วพนักงานวันนี้ทำให้เราได้ไปเกาะสมุยนะครับผมเดี๋ยวทริปเกาะสมุยวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างตามไปดูในคลิป Staycation ของท่านในวันนี้กันนะครับตอนนี้ขอเตรียมตัวเดินทางก่อนนะครับเจอกัน
In preparation for takeoff, please keep your carry-on items in the open.